สวัสดีค่ะ เช้านี้มาอยู่กับเจ้ยจำปาดงนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะได้เตรียมดำนาอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ต้นกล้าที่เราถอนเมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดำนะคะ มาทุ่งนี้นะคะ ติดบ้านนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปไกลนะคะ จะมาดำที่นะคะ นาติดบ้าน ต้นกล้าที่เราเอามา เต็มนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ พากันถอน โอ้ยมือจน นะคะ มือจนนี่ นี่มือจนเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นแบบ เส้นเลือดขอดเนาะถอนกล้านะคะ เราต้องดึงแรงๆเนาะถ้าดึงมันก็จะไม่เกิด ยาวมากเลยนะคะ เอฟ ซี ต้นกล้านะคะ ที่ถอนมาเมื่อวานนี้ วันนี้จะได้ดำนะคะ ติดนา นาตีนบ้านนะคะ ไม่ได้ไปไกลเนาะวันนี้ ไม่ได้ไปไกลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโต น้ำก็เยอะอยู่ โอ้ น้ำก็เยอะเอาคันนาก็พากันตัดแล้วของไม่เจอยังไม่ได้ตัดนะคะ ยังโลกอยู่ เป็นนาติดบ้านนะคะอันนี้นะคะ เนี่ยนาพี่น้องนะคะ พี่น้องที่นะคะ ติดกับพ่อนะคะ คน คนที่ติดกับพ่อนี่แหละเนาะแบ่ง แบ่งให้นะคะ พี่น้องกัน แต่พ่อ พ่อแม่ก็ไปหมดแล้วนะคะ มันก็จะอยู่ติดกับนา ของพี่ชายนะคะ ของพี่ชายจะนะคะนำเสร็จแล้ว เพราะว่า เขา เขาจะทำนาหวานกัน ทำนาหวานนี่มันจะโลกเนาะ ไปดูของพี่ชายก่อน ทำนาหวานก็ทำ ทำนาดำก็ทำ ไม่ค่อยมีเวลาก็หวาน เขาหวานเสร็จแล้ว นี่นะคะ ของพี่ชายจะทำนาหวานนะคะ ก็ติดกันนี่แหละ มองไปก็เขียวหมดแล้ว นี่จะเป็นนะคะ ลูกชายคนเล็กของปู่ของย่า เขาก็เลยได้ติดกับ <laughs> ติดกับถนนหนทางนะคะ เตรียมแล้ว ตอนนี้กำลังเตรียมตัด ตัดหางกล้าก่อนนะคะ เพราะว่า เราดำมันจะยากเนาะ นี่หญ้าก็ ยังไม่ได้ดำก็ขึ้นแล้ว ตัดหางกล้ากันก่อนนะคะ เตรียมดำนา ถ้ามันมีร่มแบบนี้ก็ดีเนาะ เอฟ ซี เนาะมันจะไม่แดดไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มแล้วนะคะเตรียมแล้ว เตรียมลงดำนากัน ติดกับบ้านนะคะอยู่ติดกับบ้านติดกับวัดสบายเนาะวันนี้ไม่ได้ไปไกลนะคะ นี่แหละของพี่ชายคนรองก็ทำแล้ว เขาหวานเอาหมดแล้ว ตอนนี้กำลังเตรียมตัด ตัดใบกล้าตัดหางกล้าเนาะที่เราเรียกว่า ตัดหางก่อนน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตัดแล้วก็ลงไปเดี๋ยวเราก็จะลงไปดำนะคะ อันนี้ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นี่นะคะแต่กว้างมากเลยนะคะ เอฟ ซี กว้างมากนะคะดำไปโน่น ดำทั้งวันนะคะวันนี้ เดี๋ยวก็มีการนะคะพี่น้องก็จะมาช่วยกันอีกแล้ว กล้าเราก็เอามาเยอะ เยอะแล้ว กำลังเตรียมตัด ตัดหางก่อนนะคะเพราะว่าน้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่นะคะ น้ำดำแค่นี้แหละจะได้สบายเนาะถ้าน้ำเยอะก็ดำยากนะคะ น้ำก็ต้องตัด ตัดหางออกซะก่อน ไป ดูวิธี ดำนา อืม เดี๋ยวก็จะได้ดำนะคะ น้ำพอดีพอดีนะคะดำนา เมื่อวานนี้ก็ไปดำนาโอ้ไม่ใช่ง่ายๆนะคะดำนาเนี่ยโอ้เนาะ ปวดหลังปวดเอวไปหมดเนาะเมื่อคืนนี้ก็ ว่าจะนอนหลับสบายนะคะแต่มันก็ ปวดหลังปวดเอว ผักบุ้งก็เอาขึ้นมานะคะถ้าไม่เอาขึ้นมาก็เต็มแล้วนะคะผักบุ้ง ลอยกันอยู่ เดี๋ยวจะเอาไปให้ปลากิน เยอะเนาะกานะคะ ตัดหางก่อนนะคะ น้ำเยอะอยู่ เตรียมแล้วตอนนี้ยังเช้าอยู่ เดี๋ยวเราก็ไป พาไปดูแล้วนะคะ ที่นาที่เราจะดำวันนี้ โอ้ ไถปั่นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะลงมือดำนะคะ ปวดเอวอีกแล้ววันนี้ก็เนาะ ถ้าดำนานี่มันเหนื่อยนะคะ เอฟ ซี เยอะอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าน้อยๆเลย ไร่นี้ก็เต็ม แต่น้ำก็นะคะ น้ำก็ยังดีอยู่เนาะ เตรียมนะคะ ถ้าชาวนาก็แบบนี้แหละ ไถคาดเตรียมเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะลง เดี๋ยวแขกก็จะมานะคะ มาลงแขกอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ คงจะคนจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นวัน ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็เยอะอยู่ ไม่รู้ว่ากี่ไร่นะคะ ของพี่น้องนะคะ ของพี่น้องทางพ่อนะคะ นี่เนาะ นาจะแบ่งออกจากกันนี่แหละ ของพี่ชายคนรองก็จะอยู่ข้างบนนะคะ แบ่งออกจากกันนะคะ มรดกตกทอดจากปู่ย่าตายายนะคะ แต่ที่นี่ไม่มีอะไรเนาะ มีแต่ที่ทำกินเฉยๆนะคะ จะเอาไปอะไรก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ อยู่ติดบ้านแท้ๆเนาะ แต่ไม่มีใบอะไรเนาะ มีแต่เสียภาษีดอกหญ้านะคะ เฉยๆเนาะ ไม่ได้ จะเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ ที่นาของเรา ทำมาหากินกันไปนี่แหละเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ภูเขา เหมือนเดิม ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ